สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะในตอนนี้ก็คงมีหลายท่านที่ดูรำพันรักวายุทะเลทรายอยู่ใช่ไหมคะสำหรับใน episode นี้นะคะหวานก็ไปเจอบทความของนักข่าวนะคะของทางซือมู่ Entertainment ค่ะซึ่งก็ได้พูดถึงเรื่องรำพันรักวายุทะเลทรายนะคะเขาได้วิเคราะห์ตัวละครหวงเป่ยซวงนะคะว่าเป็นนางเอกที่มีทักษะการบริหารเวลาอย่างสมบูรณ์นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมเขาถึงได้กล่าวเช่นนี้นะคะสำหรับเรื่องรำพันรักวายุทะเลทรายนั้นนะคะก็บอกได้เลยว่าตอนนี้คือจากทั้งเรื่องเนี่ยตัวละครเอกก็มีไม่กี่ตัวนะคะตัวละครเด่นๆนะคะแล้วหวานบอกเกี่ยวกับเรตติ้งนิดนึงเนาะ International ลดลงฮวบๆเลยนะคะตอนนี้เหลือแค่ เจ็ดจุดเก้า เองอะจากที่เริ่มต้นประมาณ แปดจุดสาม นะคะเออไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น <laughs> ทำไมแบบเออพอยิ่ง on air ไปแล้วเรตติ้งก็ยิ่งลดลงนะคะเดี๋ยวต้องไปหาคำตอบเดี๋ยวหวานค่อยหาคำตอบมาฝากเพื่อนๆแล้วกันนะคะเอาล่ะสำหรับในเรื่องนี้นะคะทางนักข่าวของซือมู่ Entertainment นะคะก็ได้เกริ่นขึ้นมาว่าสำหรับเรื่องนี้แล้วนะคะบทบาทพิเศษนะคะที่เด่นมากๆก็มอบให้นางเอกก็คือหวงเป่ยซวงไปนั่นเองค่ะเธอนั้นนะคะนางนั้นเป็นผู้ที่มีทักษะการบริหารเวลาอย่างสมบูรณ์แบบแล้วก็มีความสามารถมากเลยนะคะสามารถรับมือนะคะกับทั้งพระเอกก็คือฮั่วชิงหวินแล้วก็พระรองหนึ่งรั่วหวนรวมทั้งพระรองสองหน้าจ้านได้ภายในคนเดียวเลยนะคะเพราะฉะนั้นตัวของหวงเป่ยซวงนั้นสามารถจัดการหลายๆบทบาทไปพร้อมๆกันได้ค่ะก็ต้องมาดูกันว่านะคะความความต้องการนะคะแล้วก็สิ่งที่เป็นเป้าหมายของหวงเป่ยซางในความคิดของนางนั้นมีอะไรกันบ้างนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะเหมือนกับการถ่ายทอดอารมณ์ความรักเมื่ออยากจะรักความเกลียดเมื่ออยากจะเกลียดนะคะแล้วก็เมื่ออยากแก้แค้นก็จะต้องแก้แค้นค่ะหวงเป่ยซวงเองนะคะก็ไม่ได้มีความหมายในใจที่มันลึกซึ้งมากมายอะไรนะคะไม่ได้คิดมากอะไรเลยค่ะนางนั้นต้องการทำให้ศัตรูของนางต้องชดใช้นะคะสิ่งที่ทำกับนางและครอบครัวด้วยเลือดเท่านั้นแหละค่ะอย่างเช่นนะคะสิ่งที่เป็นปัญหาใหญ่ก็คือไอ้ชนเผ่าหมาซุยนั่นเองนะคะก็ปล่อยให้ชนเผ่าของนางนั้นต้องอยู่กันแบบสุขสงบแล้วก็มีความพึงพอใจนะคะแล้วก็ปล่อยให้ทางด้านของคนที่นางรักอะไรแบบนี้คืออยู่ท่ามกลางความไม่โหดร้ายนะคะซึ่งความปรารถนาเหล่านี้ตัวของนางเอกตัวคนเดียวไม่สามารถทำได้ก็เลยจำเป็นที่จะต้องหาผู้ที่มีอำนาจนะคะแล้วก็คือหาคนไปทำงานให้นางแทนนั่นเองนะคะก็แน่นอนว่าเรื่องนี้นะคะก็นางเอกก็ทำความปรารถนาของนางให้เป็นจริงได้นั่นเองค่ะตั้งเป้าหมายนะคะเล็กๆเรื่องราวของการแก้แค้นเอาไว้ก่อนจากนั้นก็ ทำเป็นขั้นเป็นตอนไปเรื่อยๆนะคะก็ขั้นตอนแรกคือต้องเปลี่ยนอัตลักษณ์ก่อนค่ะเพราะฉะนั้นนะคะก็เปลี่ยนกับนางรองของพวกเรานะคะเกิดซินเหวยเนาะเปลี่ยนกันมาแล้วเรียบร้อยนะคะก็แต่งงานแทนไปค่ะก็คือนางเอกนั้นจะไปแต่งงานที่อินเพยนะคะกับนาจานแทนนั่นเองค่ะทางด้านของฮั่วชิงหวินนะคะพระเอกนั้นเนี่ยในตอนที่ได้พบหน้าปะปะเลยกับนางเอกของพวกเราคือตอนที่พวกเขานั้นมามาอยู่ในทะเลทรายแล้วนะคะมีความบาดเจ็บแล้วก็ขาดน้ำด้วยค่ะแล้วก็ล้มลงอะไรประมาณนี้นะคะล้มลงในทะเลทรายแล้วนางเอกของพวกเรานั้นก็ช่วยเหลือเขาเอาไว้นั่นเองนะคะทีนี้ส่วนพระรองสองนะคะลั่วเหวินนั้นก็คือหลังจากที่สายข่าวของเขาบอกว่าผู้หญิงที่สวยที่สุดในดินแดนทะเลทรายนั้นมาอยู่แถวๆนี้นะคะเขาก็ได้รูปถ่ายเอ้ยไม่ใช่รูปถ่ายได้รูปวาดมาค่ะเขาก็อยากจะได้นะคะต้องการจะไปจับตัวหวงเป่ยซางนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็แน่นอนว่าก็จับคนไปผิดก่อนนะคะก็จับนางรองไปแล้วก็มานั่นเลยนะคะ มาโบ๊ะบะกันนะคะจุบกอดจุบก่อนนะคะดื่มแล้วก็อะไรนะเขาเรียกว่าดูดดื่มไปด้วยกันค่ะเอาเป็นว่านะคะพวกเขาแบบยังไงดีคือในช่วงได้กันก็ได้กันไปอย่างนั้นแหละนะคะไม่ได้มาบูชาความรักอะไรซึ่งกันและกันนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามต่อมานะคะก็ดูเหมือนว่านางรองของพวกเราก็จะหลงรักลั่วเหวินสุดๆเลยนะคะหัวหกก้นขวิดไปเลย <laughs> โอ้โหตามสุดๆเลยนะคะแต่ว่าทางด้านของลั่วเหวินเองก็ยังไม่ที่จะแบบไม่ยอมทิ้งความต้องการที่จะได้หวงเป่ยซางนะคะหวงเป่ยซวงมาไว้เป็นของตัวเขาเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วบทมันก็เลยดูแบบกระอักกระอ่วนยังไงไม่รู้นะคะพอพอแบบเออเดินเรื่องต่อๆไปเรื่อยๆนะคะต่อมานะคะทางด้านของนางรองของพวกเราเดี๋ยวก็ต้องได้เจอหวงเป่ยซวงอีกนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่านางรองก็มีสิทธิ์ที่จะโกรธหวงเป่ยซวงนะคะเพราะว่าก็คือเอ่อเปลี่ยนตัวที่เป็นอัตลักษณ์กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าด้วยความที่ต่อมาแบบลั่วเหวินเขาก็ต้องการจะไปลุยมัสซุยอะไรประมาณนี้นะคะก็ทำให้หวงเป่ยซวงนั้นก็มาเปิดนะคะฐานะของตัวเองก็เลยทำให้ตัวของนางรองก็อยู่ในลักษณะที่มีอันตรายนั่นเองค่ะแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวทุกอย่างมันจะลงเอยได้ดี <laughs> เพราะเรื่องนี้ผู้หญิงเป็นตัวเดินหลักนะคะทั้งนางเอกแล้วก็นางรองนั้นรอดทั้งคู่นะคะตัวละครหวงเป่ยซวงนางเอกนั้นนะคะเข้ากับตัวละครอื่นๆที่เป็นผู้หญิงในเรื่องไม่ได้เลยนะคะแต่นางเข้ากันได้ดีกับตัวละครผู้ชายนั่นเองค่ะก็เป็นว่าอย่าง <laughs> อย่างหน้าจ้านนะคะเรียกว่าพระรองสองแล้วกันนะคะอารมณ์ก็จะเป็นเมียแต่งเนาะเมียแต่งคนคนแรกนั่นเองนะคะเป็นผัวเอ้ยเป็นหลัวแต่งเออ <laughs> ต้องเรียกว่าเป็นหลัวแต่งคนแรกของของหวงเป่ยซวงนะคะทีนี้ทางด้านของหน้าจ้านเองนั้นก็แบบเออแต่งตั้งฮูหยินขึ้นมาสองคนนะคะแล้วก็ก่อนที่จะมาเลือกแบบราชินีทีหลังอะไรประมาณนี้นะคะส่วนทางด้านของตัวแน่นอนว่าฮูหยินเนาะผู้หญิงอ่ะมันก็ต้องมีความอิจฉาไม่พอใจซึ่งกันและกันนะคะแต่ว่าหวงเป่ยซวงเองก็ยอมแพ้ไม่ได้เพราะอยากจะใช้ อำนาจนะคะของทางด้านของอินเพยเนี่ยไปช่วยในการจัดการกับคนที่เป็นศัตรูของนางที่หมาซุยนั่นเองนะคะก็เอาเป็นว่าก็จะมีการเคลื่อนไหวการพลิกกลับไปกลับมาของของบทเยอะแยะมากมายแล้วก็ความรู้สึกของนางเอกด้วยนะคะทีนี้หลังจากที่ต่อมาเนาะเดี๋ยวน้าจ้านนั้นก็เลือกให้ทางด้านของหวงเป่ยซวงเนี่ยเป็นฮูหยินอันดับหนึ่งของเขาเลยนะคะเป็นแบบผู้ที่มีฐานะสุดๆนะที่คู่คู่ควรกับเขาเดินไปคู่เคียงข้างกับน้าจ้านนะคะแต่ว่าณจุดนี้นะคะตัวผู้ที่มีความทะเยอทะยานมากเกินไปเนี่ยจริงๆไม่ใช่น้าจ้านนะเพื่อนๆกลายเป็นหวงเป่ยซวงเนี่ยแหละค่ะก็คือไอ้ตัวหวงเป่ยซวงเนี่ยอยากจะแก้แค้นนะคะต้องการล้างแค้นค่ะแต่ทีนี้พอแบบไปไปพยายามพยายามขนาดไหนนะคะทางหน้าจ้านนั้นก็ไม่ไปอ่ะไม่ไปจัดการไอ้มาซุยให้กับนางสักทีนะคะก็ทำให้นางก็ต้องค้นหาวิธีใหม่นั่นเองนะคะแหมเรื่องนี้นางเอกก็ไม่ใช่จะใสๆนะเอาจริงนางก็ต้องคิดหาวิธีอื่นนะคะทีนี้ทางด้านของฮั่วชิงหวินนะคะผู้ที่มาวนเวียนวนเวียนวนเวียนอยู่รอบๆตัวนางเอกนะคะก็ถือได้ว่าเขาก็ทำตัวดีขึ้นกว่าเดิมนะคะเขาก็แสดงความรักต่อนางเอกต้องการช่วยเหลือนะคะหวงเป่ยซวงอย่างสุดๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็เลยไม่ต้องถามเลยว่าทำไมหวงเป่ยซวงนั้นถึงรักฮั่วชิงอิ่นมากที่สุดนะก็แน่นอนว่าเขานั้นเสียสละนะคะแล้วก็ทำเพื่อนางหลายอย่างมากๆเลยค่ะเขานั้นเรียกได้ว่ามาแอบและกันแอบอยู่กับเมียชาวบ้าน <laughs> มาแอบอยู่กับเมียชาวบ้านเขานะคะก็เหมือนแบบเออก็เป็นเป็นชู้ทางใจไกลๆเนาะมาอยู่เปื้อนเปี้ยนเปื้อนเปี้ยนนะคะจากนั้นตัวตนที่แท้จริงนะคะของฮั่วชิงอิ่นที่เป็นผู้ที่ฆ่าเสด็จแม่ของหวงเป่ยซวงเนี่ยก็ถูกเปิดเผยขึ้นมาแต่ว่าเป็นการเป็นการเหมือนกับมีส่วนร่วมในการฆ่าทางอ้อมแหละเนาะเพราะว่าฮั่วชิงอิ่นเองไม่ได้เห็นหน้าใครเลยนะคะในตอนที่สั่งการตอนนั้นนะคะแต่อย่างไรก็ตามมันก็มีการหักมุมอยู่ดีนะคะก็เรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่แบบแสดงออกถึงอารมณ์ของความรักที่แท้จริงนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการแก้แค้นมีหลายแบบค่ะไม่จำเป็นที่หวงเป่ยซวงนั้นจะต้องฆ่าฮั่วชิงอิ่นนะคะก็แค่ให้ฮั่วชิงอิ่นนะไปทำงานให้นางให้สำเร็จก็ก็พอที่จะเรื่องราวให้ให้มีการให้อภัยได้นะคะเอาละค่ะสำหรับเรื่องนี้ก็มีความหมายของคำว่ารักแล้วก็อารมณ์รักแล้วก็เรื่องราวของอำนาจแล้วก็การแก้แค้นนะคะก็สื่อความหมายได้ค่อนข้างมากแล้วก็ลึกซึ้งมากเลยนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นนะคะการพูดถึงเรื่องรำพันรักวายุทะเลทรายนะคะของนักข่าวของซือมู่เอนเตอร์เทนเมนต์นะคะเพื่อนๆเห็นด้วยกับเธอไหมเอ่ยนะคะก็สามารถจะคอมเมนต์มาพูดคุยกับหวานได้นะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ